ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับเราฝันแล้วในคลิปนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราพาทุกคนมาที่ SEED นะฮะ เนื่องจากว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยหลายๆคนที่อยู่ในช่องเนี่ยก็จะอยากดูเนาะว่าฟอร์ดอ่านนิยายซื้อนิยายจากไหนอ่านเรื่องอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่านิยายใน SEED เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ จริงๆอ่ะคือเราห่างหายจากการอ่านนิยายอะที่เป็นเล่มมาค่อนข้างที่จะนานมากเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะซื้อเป็นแบบ พี ดี เอฟ เนาะในเว็บอะไรแบบเนี้ยเรามาเจอตัวจริงที่มันแบบเป็นตัวหนังสือแบบดีมากเดี๋ยวฝจะให้ทุกคนดูก่อนว่าเรื่องไหนที่แบบเคยอ่านมาแล้วนะส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องที่เคยอ่านในเว็บอะคือก็จะเป็นแบบที่เขาเปิดให้อ่านนะเนาะอันนี้ก็เคยอ่านแล้วนะฮะ เรื่องนี้เลยนะฮะ ซึ่งแต่ละสาขาหนังสือก็ไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้อ่านแล้วนะคะทุกคน เราไม่สปอยเนาะ เราให้ทุกคนไปหาอ่านเองนะฮะ เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนไปลองหาดู อันนี้ฝากก็เคยอ่านแล้วทุกคน เรื่องนี้นะฮะ อยากให้ทุกคนไปหาลองอ่านดู คือสนุกมาก ในธันวาลัยก็มีนะฮะ เรื่องนี้เนาะ อันนี้น่าสนใจมากนะคะทุกคน แพ้ทางความรัก อันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะซื้อไปอ่านแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าเนาะ คือแต่ละเล่มมาความน่าสนใจก็จะมีแบบแตกต่างกันไปเนาะ อันนี้คือไปอ่านมาแล้วนะคะในเว็บเนาะ คือตอนนี้ที่อยากได้คือนิทานพันดาวทุกคน ซื้อเป็น พี ดี เอฟ มาแล้วแต่ว่าอยากได้สะสมเป็นเล่มมากกว่าทุกคน แบบอันนี้ก็น่าสนใจมาก อยากให้ทุกคนไปลองหาดูเหมือนกัน สมัยนี้คือคนเขาคงไม่อยากแบบใช้เป็นหนังสือเนาะ ส่วนใหญ่คนที่ใช้ก็จะเป็นแบบไฟล์ พี ดี เอฟ มากกว่า เก็บไว้ในมือถือสามารถพกไปอ่านได้ในมือถือเครื่องเดียวเลยแบบเนี้ย ส่วนใหญ่คนที่แบบสะสมเป็นหนังสือก็จะมาหาซื้อหนังสือกันเนาะ อย่างเช่นฟอร์ดเนี่ยก็ไม่ได้อินกับหนังสือมาก แต่ว่าถามว่าได้ซื้อสักเล่มได้ไหมก็คือโอเค ก็หมดไปกับนิยายที่เป็น พี ดี เอฟ เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าซื้อเป็นเล่มเนี่ยจะมีแค่เล่มเดียวก็คือ Dark Blue Kiss นะคะ นี่เล่มนี้นะคะทุกคน อันนี้คือแบบอ่านจบแล้ว แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครแบบอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถไปหาอ่านดูได้เนาะ เรื่องหนึ่งที่เคยอ่านก็จะเป็นเรื่องนี้เลยนะคะทุกคน ส่วนใหญ่อะไม่ได้อ่านมาแบบจบทั้งหมดเลย แต่ก็จะอ่านไปแบบอ่านแค่แบบนิดเดียวเนาะ นี่รายละเอียดข้างหลัง ทุกคนตอนนี้คือฟอร์ดคิดอยู่ว่าฟอร์ดจะซื้อนิยายจากร้าน ซี เอ็ด หรือว่าฟอร์ดจะไปซื้อไฟล์เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ จากอินเทอร์เน็ต หรือว่าในเว็บไซต์ต่างๆที่แบบเขาลงขายไว้อะคือตอนนี้คิดอยู่ว่าถ้าซื้อเป็นหนังสือมันก็แบบเนี่ยมันก็จะเป็นเล่มอย่างเงี้ยเวลาจะพกก็คือใส่กระเป๋านู่นนี่นั่นไปถ้าอ่านจบก็วางไว้แต่ถ้าเป็น พี ดี เอฟ ก็จะอ่านในโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตต่างๆได้พกได้สะดวกแต่ว่าด้วยความที่เป็นหนังสือเนี่ยหนังสือก็ดีนะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ดีฝนไม่รู้ว่าฝนจะซื้อหนังสือหรือว่า พี ดี เอฟ ดีคิดก่อนละกัน ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็คือ ซี เอ็ด Book เนี่ยไม่ได้เป็นแค่แบบร้านที่เป็นขายหนังสืออย่างเดียวก็จะมีแบบพวกปากกาเครื่องเขียนเนาะนี่นะคะทุกคนต่างๆนานาสีสวยมาก แล้วคือถูกมากนะทุกคนคือแท่งละแบบสิบสามบาทเองแต่ละทรงแต่ละสีเนาะเห็นไหมทุกคน ก็คือหลายๆคนคิดว่าแบบ ซี เอ็ด Book ก็ส่วนใหญ่ก็ขายแต่หนังสือใช่ปะก็จะมีแบบพวกสมุดสมุดต่างๆสมุดโน้ตสมุดโน้ตต่างๆนะฮะมีปากกาไฮลงไฮไลท์ด้วย สีสวยมากบอกเลยดูดิ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้หรือว่าอยากให้พาไปทัวร์ร้านหนังสือ ซี เอ็ด สาขาไหนอีกก็ อย่าลืมนะคะเม้นพูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเพราะว่าแบตกล้องจะหมดแล้วเนาะทุกคนอ่ะใครที่อยากตามมานะครับสาขานี้อยู่ก็คือสาขาตั้งหัวเสงเนาะเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ตรงนี้นะคะทุกคนตรงนี้เลยน้องถ้าใครอยากตามมาก็สามารถตามมาได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติสาขานี้ไม่มีหนังสือที่แบบอยากจะได้หรือว่าหมดแล้วก็สามารถตามหาได้ที่สาขาต่างๆของ ซี เอ็ด หรือว่าของร้านขายหนังสือชั้นนำทั่วไปเนาะทุกคนบอกได้เลยว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย